จัดฟันได้ตอนอายุเท่าไหร่คะ จริงๆ แนะนำให้จัดฟันในช่วงวัยรุ่นนะคะ ไม่แนะนำให้จัดตอนที่อายุเยอะมากๆ แต่ถามว่าจัดได้ไหมอายุเยอะมากอายุเยอะมากก็จัดได้นะ อายุเยอะสุดที่เคยจัดก็ของคุณหมอจะอยู่ที่ 53 ปีนะคะ ส่วนเด็กๆล่ะอายุเท่าไหร่ที่ควรที่จะมาปรึกษาจัดฟันได้แล้ว จริงๆ แนะนำให้มาปรึกษาตั้งแต่ฟันน้ำนมหลุดหมดนะคะ แล้วแบบ อายุส่วนใหญ่ก็จะประมาณม.1 ก็มีเหมือนกันที่สามารถจัดได้เลย ล่าสุดก็น้องก็อยู่ม.1 แล้วก็ม.2 ก็เข้ามาจัดฟันกัน ส่วนถ้าถามว่าแนะนำเลยแนะนำจริงๆ ก็คือจะเป็นประมาณม.3 นะคะ เพราะว่าจะมีเรื่องของการให้ความร่วมมือน้องไม่กลัวเท่าไหร่ สามารถแปรงฟันรับผิดชอบตัวเองได้ในระดับหนึ่งให้เกี่ยวยางได้ แล้วก็ปวดก็ไม่ถึงกับร้องไห้อย่างเงี้ยมีไหมบางคนแบบจัดฟันแล้วมันปวดนะมันไม่ได้ไม่ปวดนะคะทุกคนคือฟันมันเคลื่อนมันก็จะมีโมเมนต์แบบปวดฟันร้องไห้ถ้าเด็กมากๆนะคะ ส่วนหลังจากจัดฟันเนี่ยต้องรู้ว่าต้องใส่รีเทนเนอร์ตลอดชีวิตนะคะเนี่ย